บ้างมองกลางค่ะ
ถ้าเอมมี่พูดถึงเรื่องประโยชน์ของเขาใช่ไหมตอนที่เอมมี่ทำ 700cc ก็คือบอกตรงๆก็ใจหายนะคะก็เพราะว่าคือก็ทำมันมา10กว่าปีแล้วอะแล้ว 700cc เนี่ยทำให้คนได้รู้จักในตัวของเอ็มมี่ แม็กซิมมีชื่อของเอ็มมี่ แม็กซิมนะคะโอเคหนึ่งแหละที่เขาอยู่คู่กับเรามาสองเขาช่วยเอมมี่ในการทำมาหากินเพราะเมื่อก่อนพูดตรงๆเราเป็นสายเซ็กซี่เราก็ต้องใช้เรือนร่างในการทำมาหากินนะคะและลูกเรายังเด็กมันไม่ได้คิดอะไรตอนนั้นแล้วเราก็ยังเด็กด้วยนะคะอายุแค่ประมาณ24 25เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเรามัน confidence อะมั่นใจในตัวเองกูต้องนมใหญ่ไว้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะกูมั่นใจตรงนี้ว่ากูมาสายนี้จะทำแบบนี้เราเป็นคนแบบนี้อะเนาะ ประโยชน์ของมันคือมันช่วยให้เอมมี่ทำมาหากินทำงานทำเงินได้เยอะมากในช่วงนั้นนะคะก็เอาตรงๆก็คือเลี้ยงลูกได้เลี้ยงครอบครัวได้เลี้ยงตัวเองได้ แล้วยังไงต่อคะ
อ่ะเล่าต่อไปเลยค่ะ
โอเคมันก็เลยทำให้เรามีความรู้สึกว่าก็ใจหายแหละที่วันนี้จะไม่มี 700cc แล้ว
แล้วปัญหามันเริ่มเกิดขึ้นเมื่อไหร่ที่เราตัดสินใจว่าเราไม่อยากเอามันอยู่กับเราแล้ว
ปวดหลังค่ะปัญหามันเกิดขึ้นคือเอมมี่เริ่มรู้สึกว่ามันปวดหลังมากขึ้นแล้วก็ มันทำให้เอมมี่พอมันปวดหลังมากๆมันก็ทำให้ปวดมาที่ต้นคอแล้วก็ปวดมาที่หัวเราเลยไปปรึกษาแล้วก็มีหลายๆคนพูดว่าเฮ้ย แฟนเขาก็เป็นแบบนี้เหมือนกันด้วยความที่ตัวเล็กแล้วทำหน้าอกใหญ่มันจะทำให้ปวดตั้งแต่หลังขึ้นมาคอจนมาถึงหัวแล้วรู้สึกว่าเราทรมานมันทรมานกับ อาชีพใหม่ของเราด้วยเพราะว่าตอนนี้เราหันมาทำธุรกิจเต็มตัวนะคะดังนั้นเราเลยมีความรู้สึกว่าจริงๆในเมื่อเราเลือกที่จะไม่ใช้เรือนร่างในการทำมาหากินแล้วเนี่ยเราใช้สมองในการทำงานแล้วเนี่ยทำไมเราจะต้องยังมีเขาอยู่ก็เลยตัดสินใจโอเคงั้นก็เอาเขาออกดีกว่า
อืมอันนี้คือเกิดขึ้นเมื่อไหร่กี่อะไรนะความคิดเนี้ย
จริงๆไอ้ความคิดที่จะเอาหน้าอกออกเนี่ยมันมีมา 2-3 ปีแล้วนะคะก็ตั้งแต่ลูกเริ่มโตขึ้นเมื่อน้องอีจิเขาอายุ15พอเขาโตขึ้นแล้วเพื่อนเขาก็ไปล้อเขาโดนเพื่อนล้อด้วยว่าแม่มึงนมใหญ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยมีความรู้สึกว่าแล้วลูกเราเนี่ยความรักเราเขาก็ต้องมีเรื่องชกต่อยกับลูกกับคนอื่นตลอดก็สงสารลูกอ่ะโอเคงั้นเราตัดปัญหาตรงนี้แล้วพอมาเรื่องสุขภาพของเรามันก็เริ่มโอเคงั้นก็ทั้งสุขภาพด้วยทั้งเรื่องลูกด้วยแล้วก็มีวุฒิภาวะความคิดเราก็เปลี่ยนแปลงไปลูกโตขึ้นงั้นโอเคไม่เป็นไรก็เอาออกเลยก็ได้เพื่อลูกเพื่อครอบครัวเราคิดแบบนี้
เพราะว่า จริงๆเรามีอธิบายให้ลูกฟังไหมว่าทำไมแม่ต้อง700 cc
ลูกรู้ค่ะอธิบายให้ลูกฟังหมดแล้วเราจะไม่พูดเรื่องนี้เพราะมันจะร้องไห้นะ
แล้วลูกนอยไหมคะเวลาโดนเพื่อนล้อว่าแม่นมใหญ่กว่าหัวเด็กอะไรเงี้ย
น้องอีจิก็คือเขาเป็นเด็กที่มีความอดทนสูงมากนะสมมุติว่าถ้ามีคนมาล้อว่าแม่มึงนมใหญ่แม่มึงถ่ายโป๊สมมติว่ามีคนมาล้อเขาประมาณ10คนเนี่ยเขาก็จะมีเรื่องชกต่อยกันประมาณแบบสักแบบ 5-6 คนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราเลยมีความรู้สึกว่าเอาสงสารลูกเอานมออกก็ได้วะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วจริงๆเราบอกลูกยังไงแบบว่าให้แบบ
จริงๆตัวลูกเนี่ย
ให้ตอบหยุดตอบโต้อย่างเงี้ย
จริงๆตัวลูกเนี่ยน้องอีจิเขาเข้าใจแต่ความที่เขารักแม่แล้วเขาเห็นว่าทำไมต้องมาล้อแม่เขานั่นแหละมันคือสิ่งที่ลูกเขาทนไม่ได้แต่ถ้าพูดถึงในหน้าที่การงานน้องอีจิเขาเข้าใจแม่ทุกอย่างว่ามัมมี่ต้องทำงานหนักมัมมี่ต้องทุ่มเทไม่ว่าจะใช้เรือนร่างในการทำมาหากินหรืออะไรก็แล้วแต่น้องอีจิเขาเข้าใจ แต่วันเนี้ย สิ่งที่น้องทนไม่ได้คือทำไมมันต้องมาล้อบ่อยๆทำไมต้องเอาปมด้อยในสิ่งที่เขามีตอนเนี้ยมาล้อเขาแล้วเราก็รู้สึกว่าสงสารลูก ไม่อยากให้ลูกมีเรื่องไม่อยากให้คนอื่นต้องมาล้อลูกเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมแล้วจริงๆว่าตอนนั้นเราบอกลูกเรายังไงบ้างพอแบบว่าลูกไปต่อยแทนเราไปโต้
ก็บอกเขาว่าลูกอดทนนะอะไรเงี้ยมัมมี่ไม่แคร์ ใครจะว่ามัมมี่ยังไงมัมมี่ไม่สนใจแต่ว่ามีแค่ความรู้สึกลูกมากกว่า ก็เหมือนวันนี้เขาก็รู้ว่าเอมมี่จะต้องผ่าตัดเขาก็บอกปลอดภัยนะมีอะไรเงี้ยจริงๆมีไม่ต้องทำเพื่อหนูก็ได้อะไรเงี้ย แต่หนูก็บอกว่ามันก็คงหมดเวลาของมีแล้วด้วยมีก็แก่แล้วจะ40แล้วก็ มีก็คงต้องใช้สมองในการ ทำมาหากิน เนี่ยนักข่าวก็ชอบเป็นอย่างเงี้ยคือร้องไห้แล้วมาทำให้หัวเราะแล้วคนอื่นเขาก็ว่าหนูบ้า พี่ทีนอะ
โอ้ย
นะคะก็เอาจริงๆก็คือสงสารลูกค่ะแล้วก็สงสารสุขภาพตัวเองด้วยแล้วก็ แฟนก็ค่อนข้างขี้หึงด้วยห่วงด้วยแล้วก็ทำให้เขาสบายใจแล้ว ยิ่งเขาก็จะบวชให้เราด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อะไรก็แล้วแต่ที่มันทำให้ลูกทำให้พ่อแม่ทำให้ครอบครัวหรือแฟนคนที่รักเราสบายใจเอมมี่ก็ทำดีกว่า
อืมคิดตั้งเป้าไหมว่าเราอยากได้ถ้าทำใหม่ถ้ายังไม่ต้องพูดถึงคลินิกเราอยากได้ประมาณเท่าไหร่ ที่อยากว่าอยากได้แบบไหน
ก็คือจริงๆก็สัก600ก็ได้
อะไรนะ
600
มันลดลงมาร้อยเดียว
เดียลดมาแค่ร้อยเดียว
มันลดลงมาสอง ปล่อยลมก็ได้มั้ง
<laughs> ก็สัก500-600อะประมาณนี้คือ
อ่า
เอาจริงๆเราเป็นคนที่ชอบผู้หญิงนมใหญ่อยู่แล้วแต่ถ้าเกิดว่าการที่มันลดขนาดลงมาถ้าหมอบอกอ้าวโอเคมันได้นะมันไม่ทำให้เราปวดหลังขนาดนั้นมันทำให้เราไม่ทรมานขนาดนั้นเอมมี่ก็โอเคแต่เอาเป็นว่าถ้าหมอมองว่าเอ้ยมันโอเคเอมมี่ก็เอาตามนั้นเลย
อ่ะถ้าใน part ของลูกเราได้คุยได้เคลียร์แล้วใน part ของสามีเราได้บอกไหมว่าเราจะลดเขา จะคุ้นเคยมือเอ้ยไม่ใช่เขาจะคุ้นเคยกับสิ่งที่มันต้องเปลี่ยนไปไหมหรือว่ายังไง
ก็ต้องเต๋าก็ต้องยอมรับตรงนี้ให้ได้เขาก็จริงๆเขาก็คือเต๋าเขาเป็นคนขี้ห่วงอ่ะแล้วก็เป็นคนขี้ห่วงถ้าวันเนี้ยเอมมี่เป็นผู้หญิงนมเล็กๆธรรมดาทั่วไปอ่ะเขาก็อาจจะทำให้เขาใช้ชีวิตง่ายขึ้นก็ได้หนูคิดแบบนี้นะคะ ก็ถ้าเกิดว่าเขาชอบใหญ่ๆไม่เป็นไรเดี๋ยวซื้อของปลอมให้
จริงๆต้องปรึกษาเขาไหมเพราะว่าด้วยความที่มันจะต้อง
ปรึกษาค่ะปรึกษาจริงๆเขาก็บอกว่าจริงๆแม่ไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้นะอะไรอย่างเงี้ยแต่บางทีเขาก็บอกเอ๊ะหรือเป็นเพราะว่านมมันใหญ่เกินไปเลยทำให้เราให้แม่ปวดหัวอะไรอย่างเงี้ยคือเขาก็เป็นห่วงเรื่องสุขภาพเรื่องหลังเรื่องอะไรเราด้วยคือ ใจ ก็ไม่อยากให้เมียเปลี่ยนหรอกก็คืออยากได้แบบนี้แหละ แต่ก็เรื่องสุขภาพก็สุดท้ายก็ต้องเอาชีวิตแฟนไว้ก่อนเขาก็เข้าใจค่ะ
แล้วตรงนี้เรารู้สึกไงเพราะว่าด้วยความที่ชีวิตคู่มันนอกจากมีเราสองคนมันก็ต้องมีอย่างอื่นร่วมด้วยอะเราคิดว่ามันจะโอเคไหมหรือว่ามันจะเปลี่ยนไปไหมหลังจากที่700
แล้วถ้า
cc ไปแล้ว
เต๋าไปไหน
ถามเราจ้า
ก็ สำหรับตัวเอ็มมี่คิดว่าไม่น่าเปลี่ยนนะเราก็ทำทุกอย่างให้มัน เหมือนเดิมแต่แค่อาจจะดูหน้าอกเล็กลงอะไรอย่างเงี้ย
ดูเหมือนเราไม่อยากเปลี่ยนเลยเนอะ
ฮะ
สรุปว่าลูกเป็นหลัก
เต๋าอะเต๋าอะเต๋าอะต้องถามว่าเต๋าเขาโอเคหรือเปล่าเนี่ยหนูว่าโอเค
ไม่แล้วเราถามเขาเขาโอเคไหม
เต๋าโอเคเปล่า ถ้าสมมติว่าหน้าอกมันจะเล็กลงอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ครับ
อ้าว
อ้าว
สรุปว่าลูกเป็นหลักหรือสามีเป็นหลัก
ก็จริงๆครอบครัวเป็นหลัก
เออ
คือเอมมี่จะเอาเป็นครอบครัวเป็นหลักนะคะก็อะไรก็แล้วแต่ที่ทำเอาตัวเองเป็นหลักด้วย
เออ
ถ้าเอมมี่สุขภาพไม่ดีทุกอย่างที่บ้านคือมันแย่นะ เอาตอนนี้เอาตัวเองเป็นหลักก่อน
ถ้าสมมุติว่ามันต้องแลก400 cc กับลูกไม่ต้องโดนร้องเงี้ย
เราเลือกอะไร
เออ
ก็ต้องเลือกลูกไม่โดนล้ออือหือ
ก็คือเราทำใจได้ใช่ไหมกับการที่จะมีแค่400
ทำใจได้ค่ะทำใจได้มันก็ถึงเวลาจะต้องผ่าตัดแล้วอ่ะมันต้องทำใจมาแล้ว
ต้องซื้อเสื้อผ้าใหม่ไหมอ่ะ
อะไรนะคะ
ต้องซื้อเสื้อผ้าใหม่ปะ
ไม่จำเป็นเพราะว่าจริงๆเสื้อผ้าทุกตัวของเอมมี่คือตัวเล็กอยู่แล้วอ่าฮะไม่จำเป็นค่ะ
อ๋อ ผอมค่ะ
เออ
เป็นคนผอม
เกลียดด้วยเหรอคะ
ไม่หมายถึงหน้าอก
เออจริงๆเราได้คุยกับคุณหมอแล้วคุณหมอเขาได้แนะนำยังไงบ้างที่มันต้องเริ่มกระบวนการยังไงบ้าง
ก็คุณหมอบุ้งเขาก็บอกว่าเริ่มต้นเลยของเอมมี่เนี่ยเราต้อง เปลี่ยนมาเป็นจากที่บนผิวหนังเนี่ยให้มาเป็นใต้กล้ามเนื้อนะคะแล้วก็ส่วนเรื่องไซส์เนี่ยเรามาดูกันอีกทีว่าไซส์ไหนที่จะเหมาะกับเอมมี่มากที่สุดแต่ว่าเขาเลือกเป็นแบบซิลิโคนไข่มุกให้เอมมี่ซึ่งจับแล้วมันดูเป็นธรรมชาติเอมมี่ก็เลยมองว่าเฮ้ยถ้างั้นโอเคมันน่าสนใจ
อืมเอมมี่คิดว่าสมัยนี้การผู้หญิงอกเล็กอกใหญ่มันมีผลต่อ
เอาตรงๆไหมเอาตรงๆไหม บางทีเอมมี่ซื้อเสื้อผ้ามาเพราะเอมมี่เห็นผู้หญิงคนนี้ใส่แต่ปรากฏว่าผู้หญิงคนนี้ไม่มีนมใส่แล้วสวยมากพอเอมมี่สั่งมาและเอมมี่ใส่พอเอมมี่มีนมใส่และเอมมี่รู้สึกว่าเอมมี่ใส่แล้วไม่สวยเหมือนเขาเพราะฉะนั้นเอมมี่ก็ไม่ได้ถึงเราจะชอบนมใหญ่ก็ไม่ได้หมายความว่าการที่เรามันจะต้องไปโฟกัสอะไรขนาดนั้นว่าเฮ้ยมันต้องนมใหญ่แบบนี้ไปตลอดชีวิตคือเอาตรงคือทำใจมาแล้วโอเคเราชอบจริงแต่ถ้าอะไรที่มันดูแล้วดูเป็นความเหมาะสม ด้วยอายุทุกอย่างเอมมี่เลือกความเหมาะสมมากกว่าค่ะ
อื
อือฮึ
ม ก็พร้อมแล้ว
พร้อม
นะ
พร้อมอะไรล่ะพี่ตี
ไม่ต้องเลือกชื่อก่อนไม่หมูพร้อมที่จะแบบว่าเปลี่ยนแปลงคิดว่า
พร้อม
ครั้งที่แล้ว 700cc ก็ให้คุณเราเปลี่ยนชีวิตเราคิดว่าครั้งใหม่เนี่ยซีซีที่มันจะเข้าไปมันจะเปลี่ยนชีวิตเราแค่ไหน
ค่ะ หนูก็มีการดูดวงมาก่อนด้วยอะเนาะเขา
อ่ะยังไงบ้างยังไงบ้าง
ยังไงบ้าง
ก็บอกว่าเปลี่ยนเลยลูกครั้งนี้ก็ปังแน่นอนอ่ะฮะ
เอฟ
อ่า
ซึ่งเอมมี่ก็มองว่าบางทีคนเราการจะจ้างงานอ่ะ เขาก็ไม่ได้จ้างที่หน้าอกอย่างเดียวเพราะคนที่ไม่มีหน้าอกงานล้นก็มีนะคะดังนั้นไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับชีวิตที่กำลังจะเกิดขึ้นในตอนนี้เอมมี่ก็ยอมรับใน สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นค่ะ
ไม่งั้นพี่ถามที่ผ่านมาอ่ะพี่ขอโทษจริงมันจะมีประโยคที่ติดเอมมี่มาตลอดคือนมใหญ่แต่ไร้ ไอเนี่ย
ไร้สมอง
อ่านั่นแหละเรารู้สึกยังไงกับคำนี้ที่มันติดตัวเรามาโดยตลอดเวลา
มันมีแค่ช่วงหนึ่งนะที่บอกว่าเอมมี่นมใหญ่แต่ไร้สมองเพราะมันช่วงวัยรุ่นเพราะตอนนั้นทำอะไรคือไม่ได้คิดก็อยากทำอะไรก็ทำเอาแต่ใจตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พอวันเนี้ยพอเราเริ่มจะลดไซส์เนี่ยแค่จะลดไซส์เราก็มีสมองแล้วอ่ะก็เอมมี่ก็รู้สึกว่า
อืม
ภูมิใจกับสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นในตอนนี้ค่ะ
อ๋อแสดงว่า 700cc มันเหยียดสมองแล้วเหรอ
ไม่ใช่คือเอมมี่กำลังจะบอกว่ามันอยู่ในช่วงอายุมันอยู่ในช่วงในอายุของเราด้วยช่วงนั้นเอมมี่ทำก็คืออย่างเอมมี่บอกว่าเอมมี่มันเป็นวัยรุ่น
อ่า
เอมมี่มาดูแล้วเนี่ยบางที เคยเหมือนกันนะ
ว่า
มีผู้จัดการขายงาน แล้วก็บางทีเขาอยากได้นักแสดงตัวเนี้ย เอ้ยรูปร่างหน้าตาเราได้แต่นมเราใหญ่เกินไปก็เอมมี่ก็ชวดงานนั้นก็มี
จริงเหรอ
มันใช่ค่ะมันเป็นสิ่งที่เราไม่เคยพูดอ่ะฮะมันก็มีค่ะบางคนน้องเอมมี่เขาดูล้นเกินไปอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าหน้าอกเรามันล้นไม่ใช่สมองค่ะ
อ่า หมายถึงอ๋อ อ่า
นะคะก็กำลังจะบอกว่าก็มีชวดงานไปเหมือนกันคือกำลังจะบอกว่าบางที
เออ
ชีวิตใหม่ที่มันจะเกิดขึ้นกับเอมมี่บางทีนมเล็กก็อาจจะทำให้เอมมี่หาเงินได้ด้วย
มันเสียใจไหมนะวันนั้นที่นมใหญ่เกินไปแต่ว่ามันทำให้สูญเสียโอกาส
มันถามว่าเสียใจไหม fail แป๊บเดียวเพราะมันก็มีงานอื่นเข้ามามันก็จะเป็นสายเซ็กซี่ตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อย่างเช่นล้างรถแต่บางทีเราอยากพี่หนูอยากอยู่จอแก้วหนูอยากเล่นละครหนูอยากกลับมาอยู่ในพื้นที่ที่หนูเคยอยู่เคยมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูอยากมาตรงนั้นมากกว่าก็ผู้ใหญ่หลายคนก็บอกเฮ้ยถ้านมเล็กกว่านี้เจ๋งเลยก็โอเคก็ลองดูก็ชีวิตใหม่อาจจะดีขึ้นก็ได้
อ่ะเหลือ 300ละ
มีแฟนๆแบบแฟนๆสาวน้อยหลังจากที่เราไปเล่น MV
ค่ะ
เขามา ให้กำลังใจแล้วก็ถามว่าเหมือนหลังจากที่เราเล่น MV แล้วเราหายไปไหนพักหนึ่ง
อะไรนะคะ
เราหายไปไหนมาพักหนึ่ง
อ๋อเราจะอ๋อเขารู้กันหมดทุกคนค่ะเขาไม่
รู้ว่า
วงสาวแฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงรู้ทุกคนค่ะว่าเอมมี่หายไปไหนและเอมมี่ก็จะไม่พูดอีกจะไม่พูดซ้ำนะคะ
อืม
เขารู้ทุกคนค่ะเป็นไปไม่ได้ที่แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงจะมาถามเอมมี่ว่าเอมมี่หายไปไหนมา2
อืม
เดือนไม่ใช่ค่ะอันนี้คือโกหกนะคะ
อืม
อ่ะแล้วตอนนี้เราเป็นยังไงบ้างจากการที่อ่ะ
อือฮึ
New Year New Emmy คนใหม่
ก็ชีวิตดีขึ้นนะคะ 2 เดือนที่เอมมี่หายไปเอมมี่ออกมาได้การต้อนรับจากผู้ใหญ่เป็นอย่างดีนะคะ สิ่งแรกที่หายไป2 เดือนแล้วเอมมี่กลับมาเอมมี่ก็ไลน์หาผู้ใหญ่ของช่องนะคะแล้วก็ทาง produce ของรายการเอมมี่ไลน์หาเขาสิ่งหนึ่งที่เขาพูดเลยว่ายินดีต้อนรับกลับบ้านนะลูกแค่คนนี้คนเดียวเอมมี่ไม่ต้องการอะไรอีกเลยค่ะก็ขอฝากเอมมี่ในรายการก่อนบ่ายคลายเครียดด้วยนะคะ
แล้วจากนี้ไปเราจะวางแผนชีวิตเรายังไงเพราะว่ามันเหมือนว่าทุกอย่างมัน
อืม
เริ่มไปทิศทางที่มีอ่ะไปแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์แล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะก็ ตอนนี้ชีวิตเอมมี่มันกำลังแบบ ถ้าให้พูดก็คือเป็นการเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่ดีมากๆเอมมี่จะไม่กลับไปพูดถึงอดีตแล้วเอมมี่จะไม่ย้อนกลับไปตรงนั้นอีกแล้วนะคะไม่ว่าใครจะพูดยังไงก็ตามเอมมี่ขอเดินหน้าต่อไปสิ่งที่เอมมี่ทำอยู่เอมมี่มองว่ามันถูกต้องก็คือถูกต้องเราเลือกเดินเส้นทางใหม่เอมมี่โตขึ้นความคิดความอ่านเอมมี่ก็เปลี่ยนไปไม่ได้มาแบบต้องการชนะฉันต้องเป็นอย่างนี้ฉันต้องเป็นอย่างนี้ผู้ใหญ่ plan ให้เอมมี่แบบไหนเอมมี่ก็ไม่ดื้อ เอมมี่ทำตามในสิ่งที่เอมมี่อยากทำวันนี้เอมมี่อยากอยู่จอแก้วเอมมี่กลับมาอยู่จอแก้ววันนี้เอมมี่อยากทำแบบนี้เอมมี่ก็ต้องทำตัวใหม่เอมมี่ก็ต้องวางตัวใหม่วางตัวเองให้มันดีให้มันอยู่พื้นที่ที่เราควรที่จะอยู่เราจะไม่ขึ้นไปตรงที่ที่มันไม่ใช่ของเรา ก็ชีวิตใหม่ตอนนี้เอมมี่ดีค่ะแล้วก็ธุรกิจเอมมี่ก็กำลังเดินไปได้ดีด้วยหนูก็ขอตั้งใจแล้วก็ขอ concentrate กับสิ่งที่เอมมี่ทำอยู่
อืม
เมื่อก่อนเอมมี่ไปมองคนอื่นมากเกินไปจนลืมมองว่ากำพืชของเราจริงๆแล้วเป็นยังไงวันนี้กำพืชฉันเป็นแบบไหนฉันก็ขอเป็นของฉันแบบนี้ฉันขออยู่ตรงนี้และพัฒนากำพืชของฉันให้มันดีกว่าที่ฉันเคยเป็นค่ะ
คือตอนนี้เราก็ไม่มองย้อนกลับไปข้างหลังแล้วโฟกัสไปแต่ข้างหน้าอย่างเดียว
ใช่ค่ะไม่มองกลับไปแล้วเพราะเอมมี่รู้สึกว่าพลังบวกรอบตัวเอมมี่ตอนนี้มัน 1,000,000%พลังลบมันแทบจะไม่มีกับเอมมี่แล้วใครไม่ดีกับเอมมี่เอมมี่ตัดเลยค่ะไม่มาเธอฉันต้องอย่างนั้นมันต้องเป็นอย่างนี้ร้องห่มร้องไห้ไม่เอาแล้วเพราะมันเป็นความรู้สึกว่า
อืม
ทำไมเราต้องมาเสียเวลากับคนแบบนี้เล่า
อืม
เราควรเอาคนที่น้องเอมมี่ค่ะมันต้องเป็นอย่างนี้น้องเอมมี่เดินหน้าไปเลยน้องเอมมี่ต้องทำแบบนี้หนูเชื่อแบบนี้ดีกว่าและเอมมี่ก็เอาไอ้สิ่งที่มันเคยลบแต่เอามาทำยังไงก็ได้ให้มันเป็นบวก และตอนนี้ชีวิตเอมมี่ก็คือใช้ชีวิตอยู่แต่กับเรือนจำค่ะทำทุกอย่างอะไรที่เป็นประโยชน์ให้กับเรือนจำนะคะเป็นเขาเรียกว่าอะไรจิตอาสาแล้วก็ไม่ใช่แค่อยู่แต่ในเรือนจำอย่างเดียวนะคะอะไรที่มันเป็นจิตอาสาหนูก็ทำได้เงินก็ทำไม่ได้เงินก็ทำนี่คือหนูจริงๆหนูเป็นแบบนี้มาตั้งนานแล้วแต่แค่ไม่มีใคร
เสนอด้านนี้
นำเสนอด้านนี้แต่ถ้ามีข่าวอะไรที่มันไม่ดีกับเอมี่ทุกคนก็นำเสนอแต่อะไรที่มันไม่ดีของเอมี่แต่เอมี่ก็โชคดีที่เอมี่มีเพื่อนๆพี่ๆที่เมตตาแล้วก็ยังมีจรรยาบรรณอยู่เยอะขอบพระคุณมากๆค่ะ
รู้สึกไงบ้างว่าสามีเราบวชสะเดาะเคราะห์ให้เรา
ตรงนี้ มันเป็นอะไรที่วิเศษที่สุดในชีวิตบางคนเขาบอกว่าโอ้โหมันจะเป็นไปได้หรอที่ผู้ชายคนหนึ่งจะมาบวชให้เรามีเต๋านี่แหละค่ะโอเคเอมมี่พูดก็ได้ว่าเขาบนให้เอมมี่ในเรื่องคดีนะคะวันนี้คดีสิ้นสุดไปแล้ว จากที่ทุกคนเคยทราบนะคะว่าเอมมี่จะต้อง กี่ปีอะไรแบบไหนแต่วันนี้ที่เอมมี่หายไป2 เดือนโอเคเอมมี่ก็ยอมรับก็ไม่ได้ปิดบังอะไรแต่แค่ไม่อยากไปพูดถึงในเรื่องที่มันแย่แล้วทำให้เราต้องมายืนร้องไห้แบบนี้ วันนี้ผู้ชายคนหนึ่งอย่างที่เอมมี่บอกมีผู้ชายกี่คนที่เคยขอเอมมี่แต่งงานแต่เอมมี่ไม่เคยแต่งแต่เอมมี่เลือกแต่งงานกับเต๋าเพราะเต๋าเอาตัวมารับลูกปืนแทนเอมมี่2ในวันที่เอมมี่แย่ที่สุดเขาอยู่กับเอมมี่ไม่เคยซ้ำเติมในวันที่ไม่มีเงินให้ลูกไปโรงเรียนเต๋าเป็นคนที่ หาเงินให้ลูกไปโรงเรียนแล้ววันนี้ที่ทุกอย่างสิ้นสุดเต๋าก็บวชให้กับเอมมี่ มันไม่มีแล้วค่ะผู้ชายที่จะทำให้ขนาดนี้ ถามว่าเพื่อนๆถามว่ามึงไม่อิจฉาคนอื่นหรอที่ปีใหม่เขาได้ของแบบดีได้บ้านได้รถได้ที่ดินอ๋อไม่แต่ผัวบวชให้เนี่ยมันหายาก
อืม
หนูภูมิใจ
ตอนนั้นมันมีคิดสักแวบไหมว่าเขาจะ ไม่อยู่กับเราแล้วอะไรเงี้ย
ช่วง2 เดือนเหรอคะไม่เคยคิดเลยเพราะเขาไปหาเอมมี่ทุกวัน
อืม อืม
ยกเว้นวันหยุดเสาร์อาทิตย์ค่ะ
อืม
ไม่มี ถ้าเมื่อไหร่เราคิดว่าเขาอยู่กับเราเขาก็ต้องอยู่กับเราแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราคิดสักนิดนึงว่าเขาจะหักหลังเรามันก็ต้องมีสักวันที่เขาจะหักหลังเราค่ะ
อืม อืม
สุดท้ายแล้วให้ฝากเราจะได้ติดตามซีรีส์ใหม่ของเราเมื่อไหร่
ก็วันนี้นะคะ 1:19 น.
อ๋อตามเลิก
นะคะ ตามเลิกนะคะของแม่เทพวรมันนะคะก็ ฝากด้วยนะคะไม่ว่าหนูจะกี่ร้อยซีซีหนูก็ยังเป็นเอมมี่คนเดิมก็ขอฝากเรียกงานเรียกใช้นะคะเมตตาเอมมี่ได้เหมือนเดิมค่ะ